แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับพบกับกระผมนายกฤตชัย พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงวรรณกรรมกับการศึกษาไทยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
เสาการศึกษา
ครับ เป็นเรื่องของการสนับสนุน
ใช่
นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะสนับสนุนน้องๆเยาวชนที่มีผลงานโดดเด่นแล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของการรณรงค์
ที่จริงก็อย่างอย่างเรื่องของวรรณกรรมเนี่ย
การศึกษาครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ไทยเราเองในเรื่องการนำเสนอวรรณกรรมค่อนข้างที่จะน้อย
ครับ ใช่ครับ
นะ และเด็กรุ่นใหม่มาเสนอเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะดีจังหวะดี
ใช่ครับ
ที่จะควรที่จะส่งเสริมด้วยนะ เชิญครับ
ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตช่วงแรกนะครับผมจะนำไปเข้าสู่การประกาศรางวัล
ครับ
ยอดเยี่ยมโครงการยุวศิลปินไทย สองพันยี่สิบ นะครับสาขาวรรณกรรมซึ่งน้องณรงค์ชัย แสงอัคคีนะครับได้รางวัลชนะเลิศรางวัลยอดเยี่ยมในปีนี้
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับชมคลิปกันสักท่านสักนิดหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราจะโฟนอินคุยกับน้องณรงค์ชัย แสงอัคคีกันครับ
ครับ ติดตามชมครับ
เชิญเลยครับ
รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลยอดเยี่ยม สาขาวรรณกรรม ได้แก่ นายณรงค์ชัย แสงอัคคี กับผลงานกวีนิพนธ์ในโลกใบน้อย นายชานนท์ ทวีสุขสิริอนันต์ กับผลงานนวนิยายความหวังของดอกไม้ นายอัษฎาวุฒิ ชัยวัน กับผลงานกวีนิพนธ์โลกอีกใบที่ไม่รู้จัก นายพงศภัค พวงจันทร์ กับผลงานเรื่องสั้นร้านรันวันพรุ่งนี้ นายอติรุธ ดือเระ กับผลงานกวีนิพนธ์ โบยบินไปสู่โลกซึ่งความรักสะพรั่งบาน นายจิรพัฒน์ คงถนอมธรรม กับผลงานเรื่องสั้น คำลวง
และนี่ก็คือยุวศิลปินทั้งหกคนของสาขาวรรณกรรมนะคะ และผู้ที่ชนะเลิศรางวัลยอดเยี่ยมสาขาวรรณกรรมได้แก่ นายณรงค์ชัยแสงอัคคี เจ้าของผลงานในโลกใบน้อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และก็ต้องขอเชิญคุณกนกวลี พจนปกรณ์กันไทยราช นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยขึ้นมามอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้วยค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนี้นะคะ ก็จะได้เข้าเฝ้ารับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดเลยนะคะ
ครับและนี่คือน้องณรงค์ชัยแสงอัคคีนะครับอาจารย์ที่วันนี้ผมนำมาเสนอด้วยเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากน้องณรงค์ชัยเนี่ยเป็นเยาวชนคนเก่งในโครงการด้วยรักและห่วงใยด้วยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปเข้าสายคุยกับน้องณรงค์ชัยกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับสวัสดีครับน้องณรงค์ชัยครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่เราจะพูดคุยกันในรายการครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อณรงค์ชัย แสงอัคคีครับ อ่าเป็นเยาวชนคนเก่งรุ่นที่เก้าครับ อ่าตอนปัจจุบันนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับอืมครับแล้วครั้งนี้ส่งผลงานเข้าประกวดเคยส่งบ้างไหมฮะหรือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครับผมเคยส่งผลงานเข้าประกวดนะครับตั้งแต่อายุแปดขวบแล้วครับที่หนึ่ง
อืมครับ
ใช่ครับแล้วก็อ่าในส่วนของงานเนี้ยครับที่ส่งมันเป็นประเภทของการเขียนหนังสือเป็นเล่มเลยครับก่อนหน้าเนี้ยครับจะเขียนเป็นเป็นหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งงานแต่ว่างานเนี้ยครับเป็นหนึ่งเล่มต่อหนึ่งงานเลยอะครับ
ครับ อืม ครับ อันนี้คือเรามีความฝันหรือว่ามีความรักที่เราอยากจะเป็นศิลปินตัวน้อยอย่างนี้ด้วยใช่หรือเปล่าฮะที่พี่ถามเนี่ยเกิดอยากจะให้เป็นไอดอลของน้องๆเยาวชนที่สนใจในเรื่องของการส่งผลงานเข้าประกวดครับ
ครับสำหรับน้องๆที่อยากจะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับก็คือการอ่าแข่งขันประกวดอ่าพวกวรรณกรรมการเขียนหรือแม้แต่เกี่ยวกับการแข่งขันอื่นๆนะครับก็คืออ่า อ่าจุดเริ่มต้นของผมก็คือว่าเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนครับพอพอค้นหาตัวเองเจอแล้วเนี่ยอ่าเราก็จะศึกษาว่าเวทีเนี่ยจัดประกวดงานงานนั้นๆที่เราถนัดในช่วงเวลาไหนบ้างเราก็จะ list ไว้ครับพี่หนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็จะติดตามเป็นปีก่อนหน้าย้อนหลังครับปีปีปีย้อนหลังนะครับเพื่อที่จะมาอ่าติดตามโครงการในปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่งเข้าประกวดครับเพื่อเตรียมตัวตัวเองด้วยนะครับ
อืม ครับ
ที่
ใช่ครับ
เรียนเรียนถามน้องณรงค์ชัยที่บอกว่าเราชอบในเรื่องของวรรณกรรมมาตั้งแต่ตอนแปดขวบเลยฮะ ตั้งแต่เด็กเลยเลยฮะหรือว่าไงฮะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับตั้งแต่เด็กเลยครับ
เพราะเพราะ เพราะเหตุผลอะไรฮะถึงถึงมามาเรียนอยู่แนวนี้เรียนสอบถามนิดหนึ่ง
อ่าส่วนตัวก็คือว่าผมอะครับอ่าเป็นเด็กที่มีความยากลำบากเติบโตมาในครอบครัวที่ยากลำบากครับ
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็ ประจวบกับคุณครูอ่าสอนวิชา จริงๆสอนเพื่อนๆในห้องทุกคนครับอ่านทำนองเสนาะแต่งคำประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จนผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่าเนี้ยครับมันสามารถเอามาเขียนแล้วก็บรรยายสิ่งที่ผมกำลังทุกข์ใจกับความลำบากที่ผมกำลังเผชิญอยู่ได้
ครับ
คือผมไม่มีที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับเลยใช้แผ่นกระดาษกับตัวอักษรเป็นเพื่อนในตอนนั้นนะครับ
อืม ครับ
ใช่ครับก็เลย
มีมีผลงานอะไรที่ที่ระบายความรู้สึกในใจออกมาเนี่ยพอจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังได้ไหม
ครับก็คืออย่างในเล่มที่ผมเขียนนะครับผม
ครับ
ชื่อเล่มว่าในโลกใบน้อยครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งในเล่มเนี้ยครับก็ผมเขียนจากในโลกใบน้อยของผมตั้งแต่ผมแปดขวบจนถึงปัจจุบันเลยครับ
ครับ
อืม
ก็คือผมจะแบ่งเป็นสาม สาม part ครับสามภาคก็คือว่าภาคที่หนึ่งเป็นโลกจำหลักผมจะอธิบายถึงอ่าความงดงามของโลกที่ผมเคยเจอที่ผมเคยเห็นตั้งแต่ปัจจุบัน อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ครับ
จนถึงอ่า โลกอ่าภาคที่สองโลกจำลองครับผมก็จะอ่าเขียนถึงลักษณะของเหตุการณ์ที่ผมเคยเจอในโรงเรียนจนโลกจำเป็นครับที่เป็นเป็นภาคภาคที่สามครับเป็นภาคที่ผมเขียนทั้งน้ำตาเนื่องจากผมอ่าในตอนเด็กอะครับผมเป็นเด็กสลัมเติบโตมาจากในในอ่าชุมชนสลัมครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เอาเหตุการณ์ต่างๆในชุมชนสลัมที่ผมผ่านสายตาของผมอะครับมาเขียนเป็นบทกวีก็มาอยู่ในเล่มเล่มนี้ครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นคนกรุงเทพเหรอฮะคุณณรงค์ชัย
อ่าผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ
อืม ครับ
ใน ขออนุญาตไล่เป็นเป็นเป็นโลกในอย่างความความงดงามของโลก ตอนที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เป็นการสื่ออะไรบ้างคะที่ในในในประสบการณ์ชีวิตเราจากแปดขวบจนถึงปัจจุบัน
อา อย่าง ครับอย่างอ่าโลกจำหลักใช่ไหมครับเป็นความงดงามของโลกผมก็จะขึ้นต้นมาด้วยโคลงสี่สุภาพที่บรรยายถึงการกำเนิดโลกอิงตาม
ครับ
อืม
หลักพระพุทธศาสนาเลยครับว่า
ครับ
โลกของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอ่าอ่า แบบมีเทพสององค์ลงมาแล้วก็อ่าเสกง้วนดินจนลืมอ่ารถสวรรค์อะไรเงี้ยครับก็ผมก็นำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันที่คนเราอะครับ อ่ากำลัง อ่าหลงในกิเลสอะไรเงี้ยครับก็อีก
อืม
คือประมาณนั้นครับเกี่ยวกับเปรียบเทียบโลกกับคนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ก็ตามมาด้วยจะเก็บโลกไว้ในดวงตาก็จะเป็นบทที่บรรยายถึงโลกกำลังกู้คืนธรรมชาติอ่าผมอธิบายว่ามนุษย์นะครับเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะของผู้อยู่อาศัย
ครับ อืม
ของบ้านที่มีชื่อว่าโลกในขณะที่บ้านกำลังปัดกวาดตัวเองใบไม้กำลังงอกงามนกกำลังกางปีกให้เงาแก่แผ่นดินแต่เรากำลังทำลายโลกอยู่โดยการทิ้งขยะเอยอะไรเอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อืม
เป็นแบบการสะท้อนสังคมครับ
อืมครับ
ใช่ครับแล้วก็บทที่สามก็จะในโลกจำหลักก็เป็นขายโลกทอดตลาดผมก็จะสื่อถึงอ่า การประกาศแบบว่าเป็นเสนอรูปแบบของการประกาศขายโลกติดป้ายอะครับว่าขายโลกนี้เนื่องใช่ครับก็คือผมก็ที่อ่าแล้วผมอธิบายว่าเราอะครับเดินไปไกลถึงดวงจันทร์แล้วแต่ทำไมแค่เพื่อนบ้านหน้าบ้านเนี่ยเรายังไม่เคยที่จะโบกมือทักทายเขาเลย
ครับ ครับ อืม
อ่าแล้วเราจะอ่าไปไปให้ไกลทำไมในเมื่อใกล้ๆเรายังกลับมองไม่เห็นเลย ผมเลยรู้สึกผมเลยจบไปจบในบทนี้ว่าเออถ้าสมมุติว่าเราซื้อใจด้วยใจไม่ตายถ้าขายโลกเราก็ขายชีวิตประมาณเนี้ยครับในในบทนี้
ครับอืม
ขายโลกใช่ครับ
ครับ รู้สึก
ในส่วนของเก็บ
ครับอ่าคุยคุยต่อเลยครับ
ครับ แล้วก็ในแล้วก็จะเป็นบรรยายเกี่ยวกับลักษณะของบ้านที่เคยเจอความภูมิใจในความเป็นโลกความภูมิใจในความเป็นแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ในบทแรกครับ
ครับ
ในภาคแรก
อืมครับ
เอ่อ
ใช้ใช้ใช้เวลาเขียนนานไหม <chuckles> ฮะ
คุณณรงค์ชัย นิดหนึ่งมีทีมงานที่ปรึกษาในเรื่องพวกนี้ไหมครับ
เอ่อส่วนตัวคือผม คือคือผมเริ่มแข่งขันนะครับมาตั้งแต่แปดขวบอย่างที่เคยบอกไปเมื่อข้างต้นแล้วก็
ครับ
ทีเนี้ยมันเกิดความคุ้นชินในการเขียนแล้วก็เรียงลำดับความคิดทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วครับแต่ก็มีพี่ที่ปรึกษาบ้างครับอย่างอ่ารุ่นพี่ก็ปรึกษาบ้างครับใช่ครับ
อืม อ๋อ
ครับอืมครับ
แต่อย่างทีมงานไม่มีเลยครับ
แล้วแล้วที่ที่มหาลัยขออนุญาตที่เอ่ยนามที่มหาลัยมีมีเอ่อทางคณะครุศาสตร์ให้การสนับสนุนในเรื่องพวกนี้ไหมฮะ
อ๋อ
เอ่อทางทาง
หรือเป็นส่วนตัว
เป็นทางคณะใช่ครับเป็นเป็นเป็นส่งตัวเองครับ
อ๋อเป็นการส่งตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อ่าวันนี้เราได้รับรางวัลแล้วถามหน่อยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลเล่มหนังสือยุวศิลปินไทยนะครับก็คือ
ครับ
ผมรู้สึกว่า เอ่อมันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของเด็กคนหนึ่งมากเลยครับ
อืม
คือหนังสือเล่มนี้ครับผมเขียนขึ้นมาจริงๆผมเขียนเพื่อที่จะระบายความทุกข์ของผม
ครับ
แล้วก็อยากที่จะให้หนังสือเล่มนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อ่านซึ่งผมไม่รู้ว่าช่องทางไหนบ้างที่คนน่ะจะอ่านหนังสือผมได้นอกจากผมเขียนจากในห้องแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปแปะที่ไหนก็เลยคิดว่าส่งในโครงการนี้แล้วกันเผื่อที่จะได้ตีพิมพ์บ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมครับ
สุดท้ายมันก็ได้รับรางวัลซึ่งผมรู้สึกตกใจมากเนื่องจากมี พี่ๆที่เขาเก่งมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
ได้กันมาหลายๆปีแล้วซึ่งอยู่ดีผมก็ได้รับรางวัลชนะเลิศก็รู้สึกช็อกแล้วก็ดีใจใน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 อารมณ์เดียวกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเงินรางวัลมันสูงมากเลยครับแล้วก็เป็นเงินรางวัลที่สูงที่สุดในชีวิตที่เคยได้รับมาเลยครับ
อืมครับอย่างนั้นผม
อืม
ใช่ครับ
พี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่น้องได้รับรางวัลตรงนี้
ขอบคุณครับ
แล้วไปหาอ่านได้ที่ไหนฮะท่านณรงค์ชัย
อ๋อครับอ่าก็คือตอนนี้ครับกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตีพิมพ์ครับแล้วก็อ่าจะตีพิมพ์ขึ้นอยู่กับมูลนิธิที่รับผิดชอบครับแล้วก็จะ
ตีพิมพ์
อืม
แจกจ่ายไปตามอ่า ห้องสมุดโรงเรียนหรือหน่วยงานที่อยากจะ อ่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
อ๋อแต่ในแต่ในในอ่าร้านหนังสือเอกชนไม่มีไม่มีวางจำหน่าย
อ่า คือคือผมผมตกลงกับทางมูลนิธิเขาว่าอ่าอนุญาตให้ตีพิมพ์ครับหมายถึงว่าพิมพ์ไปสักสามสี่พันเล่มเพื่อที่จะแจกจ่ายแล้วก็หลังจากหมดลิขสิทธิ์ผมจะลิขสิทธิ์ผมจะขึ้นกับเขาอยู่หนึ่งปีครับ
ครับ
แล้วก็ผมจะตีพิมพ์แล้วก็ขายในร้านหนังสือครับ
อันนี้มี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 ไปจดอ๋อต้องหมดก่อนแล้วค่อยไปจดลิขสิทธิ์ดีนะ
อืม
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆพอเราได้รับรางวัลเขาก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์แล้วเพราะว่าเป็นรางวัล
ใช่ครับ
พระราชทานด้วย
มันสองอย่าง
ครับใช่เข้าใจอาจารย์
อ่าโอเค
อ่ะโอเคงั้นขอบพระคุณมากดีใจมากนะครับน้องครับพอดีไหนๆเราคุยกันในเรื่องของวรรณกรรมแล้วน้องได้รับรางวัลแล้วเป็นไอดอลเด็กๆหลายๆคนได้แล้วนะครับพี่ถามหน่อยครับว่าในความคิดของเราเราคิดว่าวรรณกรรมเนี่ยมันมีความสำคัญไหมกับเด็กไทยในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย
ครับ ผมรู้สึกว่าวรรณกรรมครับมีมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับกับ
ครับ
อ่าเด็กไทยในยุคปัจจุบันครับคือคือผมคิดว่าไม่ว่าจะยุคไหนอะครับมันก็มีวรรณกรรมเนี่ยควบคู่มาอยู่แล้วครับถ้าพูดถึงคำคำว่าวรรณกรรมเป็น literature รวมๆเลยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวรรณกรรมก็ยังเขียนถึงสังคมได้อยู่เรื่อยๆ
อืม
อย่างอย่างเช่นในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับในขณะที่สิ่งเร้าต่างๆเนี่ยมันกำลังโลดแล่นไปอย่างอ่า
ครับ
เราไม่ได้คาดคิดเลยครับว่ามันจะไปไกลขนาดไหนอะครับแต่วรรณกรรมอะครับยังเป็นตัวที่จรรโลงใจให้ชีวิตของเราอะมันยัง
อืม
เลื่อยเลื่อยไหลไปด้วยสุนทรียภาพครับผมคิดว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลไปแค่ไหนอะมนุษย์ของมนุษย์เราอะครับจำเป็นจะต้องมีสุนทรียภาพยังจำเป็นจะต้องมีความอ่าความคิดความอ่านผ่านการผ่านตัวหนังสือที่มันแสดงถ่ายทอดอารมณ์ของคนคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งอะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งที่
อืม
ถ่ายทอดเนื้อหาถ่ายทอดความคิดความอ่านแล้วก็ที่สำคัญคือมันสอดสอดแทรกความคิดแล้วก็คำสอนให้แก่เยาวชนได้เป็นอย่างดีเลยครับอย่างกวีรุ่นเก่าๆอาจารย์อาจารย์กลอนอะไรเงี้ยครับเขาก็แต่งกลอนส่วนใหญ่ครับทุกกลอนทุกบทที่ผมเคยเรียนมาครับอาจารย์บอกว่ากลอนทุกบทจำเป็นจะต้องสอนคนซึ่งเนี่ยครับคือคุณค่าที่แท้จริงของวรรณกรรมคือมันแฝงคำสอนนี่แหละครับแล้วเด็ก
ครับ อืม
ทุกวันเนี้ครับจำเป็นจะต้องอ่านมันเพื่อที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้ไป adapt ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้เขาในยุคที่มันไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเขาได้อะครับประมาณนั้นครับ
ครับอืม
แล้วมีเทคนิคยังไงที่จะให้เด็กรุ่นใหม่มาสนใจเรื่องงานวรรณกรรมมากขึ้นฮะคุณณรงค์ชัย
ครับโอ้ยากมากเลยอะครับอาจารย์ครับ
ครับ
<laughs> คือ ส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมชอบเนื่องจากผมรักมันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่
ครับ
อืมใช่
ไหมครับแต่ กับเด็กที่ผมเคยไปสอนอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
นอกเหนือจากที่คุณครูบังคับแล้วเนี่ยผม เห็นไม่เพียงไม่กี่คนเองครับที่สนใจที่จะทักมาหาผมเพื่อที่จะเรียนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คืออ่า อ่าเราต้องเริ่มต้นให้เขาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ครับไม่ได้เป็นสิ่งไกลตัวและยากสำหรับเขาเลยอ่า
อือฮึ
คือคือถ้าสมมุติคนทั่วไปอ่านนะครับจะมองว่ากวีนิพนธ์เนี่ยใช้คำยากจังเลยอ่ะเข้าใจยากจังเลยเด็กก็เช่นกันครับเขาเขาก็ไม่ได้
อืม
advance ขนาดที่จะแปลความหมายของกวีได้โดยตรงเลยสิ่งที่เราจะทำให้เขาอ่า ยอมรับมันแล้วก็อ่านมันได้ก็คือการ ค่อยๆที่จะสอดแทรกไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้เขาซึมซาบอะครับสำหรับเด็กนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ให้เขามองเห็นถึงคุณค่าของมันความสวยงามความสละสลวยซึ่งผมเคยติดตามเพจเพจหนึ่งเป็นชื่อชื่อเพจว่าเรไรรายวันเป็นเด็กตัวเล็กๆครับเขียนตอนตั้งแต่ตัวเด็กครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นการที่ผู้ปกครองครับให้เด็กเขียนตั้งแต่เด็กๆซึ่งผมคิดว่ามันต้อง
ครับ
ได้รับการร่วมมือระหว่างครูกับผู้ปกครองในการทำให้เด็กอะครับ
อืม ครับ
คุ้นชินกับวรรณกรรมเพื่อให้เขาที่จะกล้าที่จะเขียนและมองว่ามันไม่เป็นเรื่องไกลตัวถ้าเขามองว่ามันไม่เป็นเรื่องไกลตัวครับนอกจากเกมแล้วก็จะมีวรรณกรรมนี่แหละครับเป็นตัวที่จะจรรโลงเขาได้อีกทางนึงครับ
อืม
ครับอืม
อืมครับ น้องณรงค์ชัยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพักเบรกก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่จะขอคุยกับน้องถามหน่อยว่าเราควรจะให้เยาวชนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของวรรณคดีเนี่ยมากน้อยเพียงไร
วรรณคดีล่ะครับ
นะครับ ครับวรรณกรรมเนี่ยครับโทษทีฮะวรรณกรรมนะครับงั้นเราขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับน้องณรงค์ชัยแสงอัคคีกันต่อครับ
คนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด